โอ้โห
ฮวงจุ้ยเที่ยงวันสวัสดีค่ะ พบกันในวันที่มีการตรวจฮวงจุ้ยของอาจารย์หม่า ซึ่งวันนี้ สวัสดีค่ะป๋า วันนี้เป็นวันที่ท่านอาจารย์มาตรวจฮวงจุ้ยให้ลูกศิษย์ที่เรียนศึกษากับท่านอาจารย์มาถึงห้าปี
ห้าปีอ่ะ
อ่าอ่ะเดี๋ยว
ไปนั่งเรียน
อ่า
ส่วนใหญ่เขาชอบอยู่นอกห้องไม่ค่อยเข้าไปในห้องเราก็ไม่ค่อยคุ้นหน้านะ
ค่ะ อืม แล้วเขาก็นำมาปรับปรุง
อันนี้เป็นตัวอย่างที่ดีวันนี้ป๋ากับตาโตก็เสนอตัวอย่างที่มันมันน่าชื่นชมอ่ะเหมือนป๋าย้ำตลอดเวลาว่าฮวงจุ้ยอาจารย์เนี่ยขอให้รู้จักอาจารย์เนี่ยมันก็ดีขึ้นนี่เขาบอกเราว่าห้าปีมานี่ชีวิตเขาดีขึ้นมาตลอดนะ
ถูกต้องอ่ะเออน่าชื่นชม ค่ะ อืม
ในตอนนี้ปัจจุบันนี้ไม่มีหนี้สินครอบครัวลูกๆตั้งใจเรียนหนังสือชีวิตมีความสุขสุขภาพแข็งแรง
สุขภาพดีลูกนะ เรียนมหาวิทยาลัย เป็นระดับเหมือนกับแพทย์อ่า
เออ
เรียนมมหิดลสามคน
เออนั่นแหละแล้วเป็นเด็กที่น่ารักหมด
เออ แล้วก็สุขภาพก็ดีด้วย ทุกๆอย่างดีหมด
ใช่
ที่เชิญท่านอาจารย์มาวันนี้คืออยากจะได้เพิ่มขึ้นเท่านั้นเอง
อยากเพิ่มขึ้น อ่า
แล้วที่สำคัญคือล่าสุดเขาไปทำแซกีที่ท้องมังกรบ้านภูเขา
ใจกี่ ใช่ใช่ อ่าเป็นรอบที่แล้วไม่ใช่รอบรอบนี้นะรอบบนบก
รอบบนบกรอบแรก
รอบแรก
ครั้งที่สามอ่ะ คือแซกี
ท้องมังกร
ท้องมังกรเนี่ยมีครั้งที่สาม
จองคนแรกเลย
อยู่หน้าสุดเลย
เบอร์หนึ่งใช่จำได้
เบอร์หนึ่งเลยอ่ะ
จำได้อันนี้
ค่ะ ทีนี้เรามาดู
ถ้าดูดูดูเบื้องต้นอ่ะดูเนี่ยความสะอาดนี่เขาทำเองทั้งหมดนะเขาค่อยๆเรียนไปทำไปนะ
ภายใน นี่ต้องบอกก่อนว่าข้างล่างเป็นร้าน
หลัง ขายวัสดุก่อสร้าง
เรียก เออแต่เป็นร้านที่สะอาดมาก
แต่ว่าสะอาดเป็นระเบียบ
อ่า
คือบางอย่างมันก็ไม่ได้ร้อยเปอร์เซ็นต์นะตำแหน่งทิศทางอะไรมันก็ยังไม่ค่อยถูกเพียงแต่ว่ามันก็อยู่ในพื้นฐานที่บอกนะสะอาดสว่างเป็นระเบียบเนี่ยดูห้องเนี่ยอันนี้
คือ
มันมันเสียเนี่ยเสียโดยธรรมชาติคือมันไม่มีแสงเพราะมันเป็นตึกแถว
ใช่ เพราะว่าเป็นห้องแถวที่มีหน้ากว้าง
แค่สี่เมตรเองลึกลึกเนี่ยยี่สิบสามเมตร
เออแต่ลึก เดี๋ยวก่อนจบรายการเราถึงค่อยพาลงไปดูว่าลักษณะของร้านที่เขาจัดสะอาดสะอ้านแค่ไหน
ดูข้างล่างใช่
เอาห้องนี้ก่อนห้องที่เราอยู่
อ่า ตอนนี้อยู่คือชั้นลอย
ค่ะ
ชั้นลอยหรือเราเรียกว่าชั้นสองนะ
อืม
เนี่ยแกก็
เป็นไง
เนี่ยนี่ดูในนี่เหมือนแบบบ้านใหม่เลยนะทำสีใหม่ทำอะไรใหม่ถ้าให้ตึกนี้เนี่ยยี่สิบกว่าปีละ
อืม ลูกเจ็ด
ที่เจ็ดห้ายี่สิบกว่าปีละ
อือฮึ
นะก็อย่างน้อยเนี่ยเห็นไหมเก็บซิงค์เก็บอะไรเนี่ยทำโอเคมากแต่ว่ายังเหลือหลอดไฟ อันนี้เราแก้
อ่า เดี๋ยวแก้ไขเรื่องหลอดไฟ
เออ นะ
พอดีท่านอาจารย์มาแล้ว เราจะเข้าไปทำรายการในนู้น แล้วเรา
ไม่เราต้องลงข้างล่างนะ
เราเราต้องลงข้างล่าง ป๋าช่วยอ่านคำคมนี้
หรือเราขึ้นข้างบนดีกว่าขึ้นข้างบน
คำคมนี้
บุคคลที่ประสบความสำเร็จในชีวิตนั้นส่วนใหญ่หยุดเรียนเมื่อจบชีวิต
หยุดเรียนเมื่อจบชีวิต
บุคคลผู้ไม่ประสบความสำเร็จในชีวิตส่วนใหญ่หยุดเรียนเมื่อจบการศึกษา
ส่วนใหญ่หยุดเรียน การศึกษาเป็นไง เพราะฉะนั้น
เห็นไหม
หมายถึงว่า
เอามาจากที่ไหนรู้ไหมครับ
เรียนไม่รู้จบ
เรียนก็ต้องเรียน
อ่ะ
เอามาจากอาจารย์
ถ่ายหน้าเจ้าบ้านได้ไหมเนี่ย
ใช่
นี่ นี่คือเจ้าบ้าน ที่น่ารักของเราวันนี้สวัสดีนะคะ
เออ ก็บอก บอกแล้วอาจารย์เป็นตัวอย่างไง
อืม
ปัจจุบันนี้อาจารย์ก็ยังอยู่
แต่ว่าผมก็ชอบไม่เคยหยุดเรียนเหมือนกัน
ค่ะ นี่
ก็เลย
นี่รูปอย่างนี้ใช้ได้ไหมคะป๋า
ใช้ได้ใช้ได้
เห็นอาจารย์ลงไป
อ่ะ เดี๋ยวเราให้ท่านอาจารย์ทำงานนะคะ
โอเค
อ้าวไม่ไม่ไม่หมุนผู้ลูกอ่ะ
อ๋อหมุนอู้ลู่นิดนึงอ่ะดูวิธีการทำอันนี้เขาเขาถามตาโตตั้งแต่มาตอนแรกว่ามันเป็นห้องซ้อนห้องไหม
อ๋อ นี่นี่ นี่นี่
อ่า
อ่ะแต่ถ้าในข้างในนี่วิธีการเปิดข้างใน
นี่ เออต้องหมุนนี่หมุนนี่ก่อนใช่ไหม
ต้องหมุนนี่คือคะ
เอ
จะมีกลไก
แล้วประตูเปิด
เอ
เดี๋ยวข้างในมีงูพิษ
<laughs> ข้างในเป็นห้องลับ
นี่เหมือนหนังจีนเลย
หนังหนังจีนขึ้นสมอง
เห็นไหม <laughs> นี่ข้างในเขาจัดไว้เป็นระเบียบเรียบร้อยแต่มันไม่ใช่ห้องซ้อนห้องเพราะเขาไม่ได้นอนที่นี่
อ่า อ่า ไม่ได้ใช้ประโยชน์อะไรสำคัญตรงนี้ไม่ที่เก็บของ
เอออ่ะเห็นไหมให้ดูโดยรอบ
เออ เห็นไหม นี่นี่นี่
ท่านอาจารย์ชอบนะ
แล้วอีเนี่ยเนี่ยเนี่ยอันนี้ขนาดขนาดห้องเก็บของยังสะอาดนะ
อืม
เป็นระเบียบแต่ว่าบางทีก็ความเข้าใจไม่ตรงกันบ้างอย่างเช่นอย่างเงี้ยเขาก็กลัวว่าแสงมันจะเข้าไปเยอะไปจริงมาบอกมันไม่ต้องติด
เพราะว่ามันไม่ต้องสะท้อนอะไรแล้วไง
เออไม่ต้องติดฝ้าให้แสงมันเข้าไปเลยเราต้องการความสว่างอันนี้เขาก็ติดสติ๊กเกอร์ฝ้าซึ่งอันนี้เกินความจำเป็น
อืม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  ค่ะ อืม
เนี่ยที่ที่ป๋ามีปัญหาคือหลอดไฟแบบนี้นะย้ำหลายรอบแล้วว่า
ค่ะ อย่าเปลือย
อะไรที่มองแล้วเราเพ่งเรามองไปปุ๊บเราจะแสบตาอันนั้นน่ะไม่ดี
อืม ค่ะ
นะนะเดี๋ยวเราหนูหลบไปข้างล่างให้อาจารย์ไป
อ่างั้นก็เดี๋ยว อือฮึ
ทำงาน
อ่าปิดห้องลับด้วย
ได้ไม่ได้ไม่ได้ ว่าเดี๋ยวของอะไรทุกอย่างต้องตกมาแน่เลย
เออปิดปุ๊บกลไกจะล็อกทันทีนะคะจะเปิดใหม่อีกทีก็คือต้องมาหมุนน้ำเต้าโอเค
แน่นอน แน่นอนจริง
อืม
เราเราบุกไว้ตรงข้างหลัง
ก้อยๆปิดฝักปิดประตูด้วยค่ะ อ่ะอันนี้ห้องน้ำ
ห้องน้ำครับ
เขาแก้ไขด้วยการทำให้มันสะอาดสว่างนะป๋าเอาห้องนี้ขอขอดูนะ
ทำกระจก แต่ว่ามันยังมีปัญหาเรื่องลายนี่เขาทำมาเก่าเก่าแล้ว เนี่ย แต่ว่าลายลายอย่างนี้ก็ไม่ค่อยดีนะแต่ว่านี่แก้ที่พื้นฐานใช่ไหมวางหิน ระฆังไม้ นะติดกระจก
ไหน
เนี่ยกระจกอยู่ข้างนี้สีด้าน
อ่า อ่ามีกระจกคือเขาทำเคสห้องน้ำแหละแล้วก็ทำสะอาดสว่างมากนี่ขอโทษโถอยู่ตรงนู้นนะ
เออโถอยู่นี่
ไม่ไม่ห้องนั้นห้องอาบน้ำใช่โถอยู่ข้างนี้โอ้ยขอโทษค่ะ
โถอยู่ข้างนี้โถอยู่ข้างนี้ อยู่หลังประตูเปียกนะเปียกนะ
อ่ะโอเคให้ดูว่าเขาเปิดไฟไว้ตลอดเวลาสว่าง
สะอาด เนี่ยขนาดอยู่ในตึกแถว
แล้วก็หอมด้วยนะ
มันยังไม่อับอะไรมันยังไม่มีกลิ่นอับ
อือฮึ
นะเนี่ยนี่อันนี้นี่จะเห็นกระจกสี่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  สี่อันชัดเจนนี่เป็นเฉพาะนี่เป็นห้องอาบน้ำ
อ่ะกระจก
เห็นไหมอันนี้คู่หนึ่งเห็นไหมแล้วก็จะมีมุมนี้คู่หนึ่ง
อ่ะเขาติดคู่กันให้มันสะท้อนกันอย่างนี้เท่ากับว่าจะเป็นสุญญากาศนะคะทำให้ไม่มีห้องน้ำ
อ่า ใช่ใช่ ใช่
เนี่ยเนี่ยเขาติดสะท้อนกันแบบนี้
อ่าเนี่ยนี่คือการแก้ไขนะนี่แล้วก็นี่เขาก็ทำหินขึ้น
อ่ะ เพราะว่าบันได
เออรั่วเมื่อก่อนมันรั่วนี่ก็ทาไม่ติดเนี่ยดูเขาก็ทาสีนะ
รั่ว
สีเขียวสดชื่น
สีเขียวอ่อนๆนะ ไม่ไม่เข้มมากเกินไปนัก
อ่ะไม่เข้มมากนะ เนี่ยลุยเลย
อ่ะ
ห้องนอนห้องนอน
ห้องนอน ห้องนอนขึ้นขึ้น วันนี้ขออนุญาตเจ้าบ้าน ซึ่งเขามีความยินดี
ขอไม่ขอไม่รู้นะเราหนีเนี่ย
ที่จะให้เราทำการไลฟ์ โอ้ สะอาดจริง สะอาดจริง
สะอาดไหม
สะอาดมากสะอาดมาก
นะ ดูแบบพื้นเงิน
คือรู้เลยว่ามันไม่ใช่ว่าการที่
มาเก็บโลกๆใช่
มาเก็บภายในวันเดียวนะแสดงว่าเขาทำมาตลอด
อ่า
นี่ห้องนอนเป็นไงคะ
อ่า เนี่ยง่ายๆโล่งๆเรียบๆไม่มีอะไรเลยนะมีเคสอยู่ใต้เตียงเห็นไหม
เป็นไง อืม อือฮึ
นะ
เตียงก็ถูกต้อง
เตียงห้าธาตุ
เตียงก็ยกชี่นะคะ มีขา
อืม อืม
ให้พลังชี่ หมุนเวียนอ่า
อืม
แล้วก็มี เอ่อ เขาเรียกหัวเตียงเนาะ
ใช่หัวเตียงทึบตันเห็นไหม
อ่าทึบตัน
อ่าปลายเตียงติดไม้บรรทัดเนี่ยติดเหรียญเนี่ยแล้วตู้เซฟเนี่ยเนี่ยเนี่ยตู้เซฟต้องเป็นแบบนี้มองไม่เห็น
มี คือไม่รู้เลยว่านี่คือตู้เซฟ
อ่า แล้วก็มีนาฬิกาที่มันเคลื่อนที่
อืม
นะอย่างเงี้ยมีการเคลื่อนที่
ค่ะ
แปลว่าเงินเนี่ยทำงานยี่สิบสี่ชั่วโมงนะมีไฟอีกดวงหนึ่ง
ค่ะ
นี่ลูกคิดโบราณนี่ก็ใช้ได้นะนี่ก็เป็นส่วนหนึ่งของเหมือนช่างเหมือนกัน
อืม ตู้นี้เขาเปิดได้ไหมป๋า
เปิดนะเปิดนะนี่เซฟซ่อนอยู่ข้างในแต่ว่าเขาล็อก
เขาล็อกไว้ อ่า
ต้องเบิกมานี่และอีกอันหนึ่งที่สำคัญนี่อันนี้
เพชรเทียนหล่อตีว่าง
อ่าเนี่ย เป็นเราตีว่างเนี่ยเวลาเรานั่งเตียงเห็นไหมเวลาเรานั่งเตียงปุ๊บมองมาเนี้ยมันจะต้องอ่านจากซ้ายมือ ไปขวามือแล้วมันจะต้องเป็นคู่ของมันนะอันนี้เทียนหล่อ
อืม ค่ะ
วัวกับมังกร
อืม
เป็นฟ้า
ค่ะ
นะแพะกับหมาเป็นดิน
แต่โตอยากจะบอกว่าการก่อนที่จะวางเคสหรือว่าอะไรต่างๆเนี่ยควรที่จะรู้ทิศเรื่องของพลัง
ใช่
แล้วก็กำหนดตำแหน่งมงคล
ใช่
เอ่อ เมื่อวานที่บอกว่าบางทีเราไปเจอ เอฟ ซี ที่เราอยากจะบอกว่า
เออ
ดูแค่ คิดว่าจะเอาแค่บางส่วน
เคส เคสเคส
อ่ะ มาทำ
คือเป็นโฟกัสอย่างนั้นน่ะนะโฟกัสแต่ว่าจะเอาตำแหน่งเคสอันนู้นจะเอาตำแหน่งอย่างนี้อะไรเงี้ยซึ่งไอ้นั่นน่ะมันมาที่หลังอย่างแรกคือต้องทำบ้านให้ได้อย่างนี้ก่อนเนี่ย
ใช่
เออ
เออ เนี่ยให้ยก
นะจัดจัดพื้นที่บ้านถึงเขาไปตึกแถวก็จริงแต่ดูเลยผมดูตึกแถวเขาแบบสะอาดมากแล้วก็
เดี๋ยวค่อยพาลงไปดูข้างล่างแล้วจะรู้
เออแล้วก็สว่างคือเขาไม่ได้สว่างโดยธรรมชาติก็จริงแต่เขาก็พยายามทำให้มันสว่าง
อืมเนี่ย ดูดิโหภาพสวยมาก
สีสันใช่ไหมสีสันมันก็ดูสดชื่นแล้วก็การทำพื้นทำอะไรอันนี้มันคือความจำเป็นที่ป๋าพยายามย้ำทุกครั้งที่เวลาสอนนะ
เออ นี่ ใช่
สะอาดสว่างเป็นระเบียบก่อน
คือ
ไอ้ตำแหน่งเคสออกมาทีหลัง
หรืออยากจะรู้ว่าดวงชะตาเป็นยังไง
เออ
ธาตุกำเนิดอะไรอะไรไม่รู้แหละ
ช่างช่างมัน
จะอ่อนจะแข็งจะแก่จะอะไรแต่ว่า
อ่ะ เราให้ดูเราให้เทียบเนี่ย
อ่ะ
ระหว่างที่คนที่ที่เขาเรียน แล้วเอามาปฏิบัติจริงเห็นไหมเขาไม่เคยไปถามเลยว่าอะไรต้องอยู่ตรงไหนอะไรต้องอยู่ตรงไหนแต่ว่ากลับมาแล้วทำอย่างที่เราบอกพื้นฐานสะอาดสว่างเป็นระเบียบได้เท่าไหร่เอาเท่านั้นก่อน
อืม อืม
ห้องนอนจำเป็นต้องอยู่ตรงนี้มันย้ายไปไหนไม่ได้เขาก็เอาตรงนี้ถึงมันจะไม่ถูกแต่ว่าตั้งเตียงให้ถูกทำให้สะอาดสว่างให้เป็นระเบียบก่อน
ค่ะ อืม
ตรงนี้เป็นห้องแต่งตัวก็เป็นห้องแต่งตัวก็เป็นสะอาด
อืม
ตรงนั้นเป็นห้องน้ำพื้นฐานที่เราสอนแก้ห้องน้ำยังไงเขาก็ทำทีละเรื่อง
นี่เขา
โดยที่ไม่ได้ต้องไปคำนึงจะมาพักม้าตรงไหนจะมาอะไรตรงไหน
จะมาดวงเกิดคนเรามันเลือกเกิดไม่ได้อยู่แล้วแต่เราเลือกได้ที่เราจะมีชีวิตอยู่อย่างไร
เออจะเป็น จะรู้ว่าจะเป็นเสือม้าหมาเป็น
อืม
ธาตุกำเนิดอะไรอย่างเงี้ยมันไม่มีประโยชน์ที่ห้องน้ำ
นี่ น่ารัก เขาใช้ม่านมุกนะคะ
อ่า ม่านมุกใช่
อ่า
ม่านนี้ก็จะมีน้ำหนักนิดนึง
เปลี่ยนให้อัปมงคล
เนี่ยที่เราบอกว่าเราใช้แบบนี้เพราะมันมีน้ำหนักแล้วมันทิ้งตัวแล้วมันก็
เป็นมงคลขึ้นมาได้
มันไม่ใช่เชิงเปลี่ยนแต่เรามันแค่กันไม่ให้พลังมันเข้า
โอเค เข้าใจ อ่ะ ปรับปรับ
อ่า
ป้องกันไม่ให้
ไหลเข้าไป
อ่าฮะหรือไม่ให้อัปมงคลจากข้างนอกเนี่ย
เนี่ย อ่า
ออกมา
เนี่ย แล้วก็ทุกครั้งเนี่ยเวลาที่คุณไปเรียนเนี่ยคุณก็จะได้ของที่ทำเคสฮวงจุ้ยได้ง่ายๆแบบฟรีๆไปจากท่านอาจารย์อย่างนี้เห็นไหม
ค่ะ
เห็นไหมเนี่ยติดหน้าประตูห้องนอนหรือห้องทำงานให้เกิดโชคลาภกับความเจ้าของ
อืม อืม
เนี่ยอาจารย์แจกให้ฟรีๆนะแต่ขอให้ไปเรียนที่โรงเรียน
อ่า มีความสุขจังเลยบ้านนี้จริงๆแหละ
เออนะ
เห็นแล้วเราสบายใจอย่างเงี้ย เรามีกำลังใจในการทำงานกัน
ใช่ ใช่ใช่แล้วก็
เรียกว่าอะไรท่านอาจารย์เรียกว่าคำว่าพร่ำสอน
อืม
ให้เกิดประโยชน์ที่สุด
ใช่เนี่ยนะไม่ได้เกี่ยวกับเรื่องเคล็ดมากเคล็ดน้อยแต่ว่าให้เข้าใจพื้นฐานให้มันถูกต้องแล้วก็ตั้งใจทำทำอย่างแล้วก็เมื่อกี้ที่เราอธิบายเรื่องความรู้เป็นเรื่องที่สำคัญ
อืม ค่ะ อ่า ค่ะ
คุณต้องเรียนรู้ไงอาจารย์เองยังไม่ได้หยุดเรียนเลยอาจารย์ก็ยังเรียนหนังสืออยู่ปัจจุบันนี้อาจารย์ก็พยายามอ่านหนังสืออ่านตำราอยู่
เรียน อืม ค่ะ
เพื่อพัฒนาเหมือนพี่เจ้าของบ้านเขาก็ยืนยันให้เราฟังใช่ไหมเขาก็เป็นคนชอบเรียนรู้พอรู้แล้วมันก็ต้องเอามาทำถ้ารู้แล้วเอาไปไว้เฉยๆไม่ต้องไปเรียนนะก็บ้า
อืม ค่ะ <laughs> สำหรับใครที่กำลังดูไลฟ์นี้อยู่นะคะ ตัวอยากให้ช่วยกดไลค์
อืม
แล้วก็กดแชร์บอกเพื่อนๆให้ดูว่า อ่ะ เนี่ย ขนาดบ้านที่เป็นห้องแถวยังสามารถทำฮวงจุ้ยได้
ว่า ห้องแถว อ่าดีขึ้นในระดับหนึ่งป๋าบอกแล้วไงว่าฮวงจุ้ยอาจารย์เนี่ยยังไงก็ดีขึ้น
ค่ะ
กว่าคุณเป็นที่คุณเป็นอยู่อันนี้เขาก็ happy มากครับชีวิตหลังจากห้าปีที่รู้จักอาจารย์ก็ถือว่าคุ้มค่าที่พยายามทำทุกอย่างแล้วมันก็ดีขึ้นนะ
อืม
จนมีกำลังขยับไปอีก step หนึ่งก็ได้ไปทำแซกีแล้ว
อือฮึ
นี่ก็เตรียมจะให้ภรรยาทำอีก
ค่ะ อ่า เตรียมตัว
อ่า
เตรียมตัว
บอกว่าอุตส่าห์ไปบิ้วภรรยาบอกจะหมดแล้วนะเมื่อวานเห็นไลฟ์จะหมดแล้วนะเร็วๆจะทำหรือเปล่า
คือเขาบอกส่งผลชัดเจนถึงลูกๆด้วย
เออ
ทำให้แบบ เนี่ย ห้าปีเนี้ยอืม
ครอบครัวไง อย่างที่เราบอกว่าพลังเริ่มต้นตรงห้าเนี่ยตรงกลางเนี่ยมันคือศูนย์รวมเพราะฉะนั้นอันเนี้ยเรื่องสุขภาพเรื่องความสามัคคีอะไรมันก็จะมันก็จะค่อนข้างได้มากขึ้น
ค่ะ อ่ะ เราไปจบที่ชั้นล่างว่าดูว่าร้านขาย
มาขายของ
อ่ะเขาขายอะไรนะป๋าอีกทีดิ
วัสดุ
วัสดุก่อสร้างนะ
อ่าอืม
ซึ่งเขาจัดบ้านที่อาศัยอยู่ชั้นบนคือเขายังไม่สามารถที่จะไปหา บ้านแยกออกไปจากกิจการได้ เขาก็ทำเท่าที่เขามีเนี่ย ให้มันดีขึ้นก่อน
อ่า
อ่ะ อ่ะ ตามลงไป อาจจะแคบนิดนึงนะคะ อันนี้ลงชั้นล่างและที่เป็น
อ่า
ชั้นกิจการ
ใช่ เนี่ยยังไม่มีนะก็ไม่ติดของไฟก็ติดสว่างใช่ไหมมีลูกแก้ว
อือฮึ ตรงนี้อาจจะมีเรื่องของการระบายอากาศที่ไม่
อ่า
ดีนัก
ใช่แต่ว่ามันก็ยังไงอ่ะมันก็สุดๆอะนะ
อืม ค่ะอ่ะ
คือเท่าเท่าที่พยายามทำได้
อ่ะ ให้ดูคร่าวๆนี่เห็นไหมเป็นร้านขายของ
อ่าอันนี้ก็โซนโซนนั้นเป็นหลังบ้าน
แต่สะอาด
อ่าอันนี้โซนหลังบ้าน
อืม
เก็บของก็เห็นไหม
นี่หลังบ้านก็เก็บของ
อ่าก็เป็นระเบียบอยู่ข้างนู้นก็เป็นครัวไป
เป็นครัวไปอยู่ด้านนู้น
อ่า เนี่ยเราก็ให้ดูอย่างนี้แล้วก็เดินไปดูหน้าบ้านกันไป
อ่ะ
<coughs> อ่านี้หน่อยนี้หน่อย
นี่อันนี้เป็นห้องน้ำ เขาปิดบังไว้ด้วยผ้าม่านนะคะ แล้วก็เปิดไฟสว่างตลอด สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
อ่า
อืม
นี่ด้านหน้านะ อยู่สว่างนี่ไฟเงินทอง
นี่ ไม่ได้ติดแชนเดเลียนะ แต่ก็มีลักษณะ
อันนี้เป็นคล้ายๆอันนี้เป็นคริสตัล
คล้ายๆ มันเป็นคริสตัลอ่า
ใช่ ใช้ได้แปลว่าอันนี้ดีเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
อันนี้ดีมาก
เห็นชัดไหม
ต้องถามพี่เขาไปซื้อไหน
เออเนี่ย เป็นลักษณะโคมคริสตัล
อืม
ไม่จำเป็นจะต้องห้อยย้อยมาเป็นแชนเดเลีย
อืม
อ่า อันนี้ไฟเงิน อันนี้ไฟทอง
นี่ไฟทอง
เห็นไหม
อ่า อ่า
อืม ดูดิ เป็นระเบียบนะ
อย่าลืมนะร้านนี้ยี่สิบกว่าปีแล้วนะไม่ใช่ไม่ใช่ร้านเพิ่งเปิดใหม่
สะอาดสะอ้าน ใช่ซึ่งไม่ได้ดูทรุดโทรมอะไรเลย
คือ
ทาสีใหม่ตลอดเวอะ
ใช่นี่คือการดูแลนะครับแล้วก็การเอาใจใส่การปรับ
อืม
ใช้ นะนี่ข้างหน้ายังมีแหนมเงินทองอยู่นะ
อ่า นี่ไง ไฟเงินไฟทองเห็นไหม เห็นไหมอ่า
อ่า
อ่า โอเค
นะ
ค่ะ
โอเควันนี้ฝากไว้นะครับแล้วก็ที่บอกนะ ดูไปก็ศึกษาไปก็ เอาไปทำด้วย แล้วที่สำคัญที่สุดคือความรู้อย่าหยุดที่จะเรียนรู้
ค่ะ
นะเรียนรู้ให้ถูกต้องเออแก้ไขแล้วมันจะได้ไปในทิศทางที่ถูกต้อง
ปิดท้ายเขาบอกว่าเขาเป็นร้านที่ขายดีที่สุดในตลาด
โอ้โห
ในละแวกนี้เลยนะคะ ขายดีมากด้วย
อันนี้มาสองสี่
ใช่ อ่ะ แล้วเดี๋ยวเราไปพบกันใหม่นะคะ ในวันที่มีการตรวจฮวงจุ้ยแล้วถ้าท่านเจ้าบ้านอนุญาตแบบนี้ วันนี้เป็นวันที่เราภูมิใจวันหนึ่งว่าเราได้เจอลูกศิษย์เอาวิชาของท่านอาจารย์
อย่างน้อยก็ทำให้ดีขึ้นนะ
ค่ะ
แล้วก็ให้อาจารย์มาปรับมันจะได้ดีมากขึ้น
อืม ค่ะ ป่าวัดดี
ครับ